สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
แปลงนี้นะคะบรรยากาศเหมาะแก่การพักผ่อนเลยค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ท่านใดกำลังมองหากันอยู่นะคะ สามารถจับจองกันได้นะคะ มีเนื้อที่ขนาดกว้างขวางด้วยค่ะ 6 ไร่เลยนะคะทุกท่านเรียกว่าทำบ้านสวนเป็นอาณาจักรของท่านได้เลยนะคะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะ บ้านสร้างเสร็จใหม่นะคะ ที่ดินทำเลดีด้วยนะคะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ วิวสวยเป็นวิวภูเขานะคะ อยู่เส้นทางสันกำแพงแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถนนเส้นหลักไปแม่กำปองได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสหกรณ์อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีบ้านเลขที่นะคะ สามารถออกโฉนดได้ค่ะ ด้านหน้าของสนามกอล์ฟเชียงใหม่ไฮแลนด์นะคะ อยู่ด้านหน้านะคะทุกท่าน อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ อยู่ใกล้น้ำพุร้อนสันกำแพง อยู่ใกล้ตลาดสด อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ อยู่ใกล้สนามบินแม่ออนค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะคะ เนื้อที่ 6 ไร่ค่ะ ราคา 4,500,000 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริง โทรคุยเจรจาโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ JK โนได้ใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจ ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ